สวัสดีครับเราอยู่ที่บ้านน็อคดาวน์ M&G บุรีรัมย์นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นบ้านน็อคดาวน์หลังนี้เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ว่าหลังนี้จะมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ เป็นแนวนี้นะแนวกลมๆแล้วก็เป็นเหลี่ยมแล้วก็เป็นเหลี่ยมนะครับหลังนี้สวยๆนะครับออกแนวลายไม้นิดหนึ่งนะครับ โอเคเรามาดูฝั่งนี้กันนะครับ นี่อันนี้หน้าต่างนะครับ หน้าต่างนี้หน้าต่างไม่ใช่หน้าต่างธรรมดานะมันเป็นหน้าต่างแบบบานผลักออกมานะครับบานผลักออกมา ก็ แต่ว่าต้องไปผลักออกมาจากข้างนอกข้างในนะครับ อันนี้1บานนะครับแล้วก็ตรงนี้1บานนะครับผม แล้วตรงนี้เห็นไหมครับ อันนี้เขาทำยื่นออกมาเพื่อจะกันฝนนะครับกันฝนก็ สวยๆนะครับยื่นออกมาทาสีเป็นโทนสีไม้นะครับตัดกับ เนี่ย เซาะร่องเขาเรียก แผ่น เชื้อราเซาะร่องเนาะ นี่ครับ ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ เป็นสมาร์ทโฟน สมาร์ทโฟนเซาะร่อง ผมลืมชื่อ สมาร์ทโฟนเซาะร่องนะครับ ก็หลังนี้นะครับมีหน้าต่างอยู่ตรงนี้นะครับสไลด์แล้วก็มีคิ้วเขาเรียกว่าคิ้วนะเดี๋ยวเรามาดู หลังนี้เป็นห้องน้ำในตัวด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูข้างใน โอ้โหดูครับดูประตูทางเข้าครับเป็นแบบสไลด์นะนี่ สไลด์ ได้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับ โอเคมาตามมาถอดรองเท้าก่อนนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนนะครับว่า อันนี้ก็จะตีเป็น1ห้องนอน แล้วก็1ห้องน้ำนะครับ1ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับผม ดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะเริ่มจากข้างบนก่อนเนาะข้างบนก็มีสายไฟสำหรับติดตั้งแอร์นะครับจะอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ ไล่ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นหลังคา PU นะครับหลังคา PU แล้วก็มีไฟอยู่3ดวงนะครับเป็น LED จุด3จุดนะเห็นไหมครับ ข้างบนนะครับเขาจะทำ slope ขึ้นไปตามรูปแบบของหลังคานะครับมันเลยทำให้ตัวบ้านดูกว้างขวางนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยกว้างมากนะครับแล้วก็ไฟนะครับปลั๊กไฟมีตรงไหนบ้าง ตรงนี้1จุด นี้1จุดนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นอีก1จุด นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ครับนี่ หน้าห้องน้ำอีก1จุดนะครับ เห็นไหมครับ ก็หลังนี้อย่างที่ผมบอกนะครับดีไซน์มันจะออกเป็นแนวกลมๆเป็นเหลี่ยมแล้วก็เป็นเหลี่ยมนะครับ มาดูกลมๆกันก่อนฝั่งนี้ นี่ อันนี้คือ ช่องแสงเข้าเป็นรูปทรงกลมนะครับถ้าข้างนอกเป็นวิวสวยๆอย่างทุ่งนาอย่างคาเฟ่เนี่ยเอาไปตั้งปุ๊บถ่ายมาแล้วมันจะดูแบบอลังการมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ที่ผมบอกตอนแรกเป็นบานผลักนะครับ เปิดจากข้างในแล้วก็ผลักออกประมาณนี้นะครับ ทั้งสองช่องนะครับอันนี้ลูกค้าสามารถ request เข้ามาได้ว่าอยากได้เป็นบานผลักอยากได้เป็นบาน fix อะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะครับอย่างตัวนี้ลูกค้า request มาเป็นบานผลักออกไปข้างนอกนะครับ เป็นกระจกนะครับแล้วก็ ซ้อนมาด้วย มุ้งลวดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันมา นี่ ห้องน้ำนะครับเข้ามาดูเลยครับผม ก็ห้องน้ำก็จะสไตล์ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ข้างบนนะครับเดี๋ยวไล่มาจากข้างบนนะครับหลังคา PU นะครับมีชุดโคมไฟด้านบนนะครับหลังคา PU ผมว่าหลังนี้มันจะดูแบบ สูงนะเพราะว่า ช่างนี่ออกแบบขึ้นไปด้านบนสูงๆเลยนะครับลงมาตรงนี้ครับลงมาข้างล่างก็จะเป็นตัว ฝักบัวนะครับฝักบัวแล้วก็มีจุดทำเป็นสายไฟของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็มีตัว พัดลมดูดอากาศนะครับพัดลมดูดอากาศ1ตัวแล้วก็กระจกฝั่งนี้นะครับกระจก ที่วางของ แล้วก็อ่างล้างหน้านะครับแล้วก็ต่อด้วยสุขภัณฑ์นี่นะสุขภัณฑ์ตัวนี้ มีทุกหลังที่เป็นห้องน้ำนะครับสวยๆเลยส่วนใหญ่นะครับห้องน้ำเนี่ยผนังห้องน้ำเนี่ยจะเป็นกระเบื้องนะครับ กระเบื้องสวยๆนะครับแล้วก็พื้นข้างล่างก็เป็นกระเบื้องนะครับแต่ว่าคนละสีกันนะครับ ทีนี้เรามาดูข้างนอกกันดีกว่านะข้างในเราดูเรียบร้อยนะครับ พื้นนะครับพื้นเนี่ยไม่ใช่กระเบื้องนะครับพื้นจะเป็นพื้นลามิเนตนะครับ ลายไม้นะครับสวยๆนะครับใครสนใจนะครับมาดูบ้านก่อนตัดสินใจก็ได้นะครับเป็นบ้านน็อคดาวน์นะครับเป็นบ้านน็อคดาวน์ที่ใหญ่ที่สุดในบุรีรัมย์นะครับ ที่นี่คือ M&G บุรีรัมย์นะครับเชิญได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ